ต้องตัดใจนะคะเนี่ย มะเดื่อฝรั่งอิรักกี้ของเรา 1 2 3 4 5 6 7 8 ออกมาทุกช่อเลยนะคะ อันนี้เล็กๆก็กำลังออก อันนี้8แล้วก็ช่อนี้ก็มาทุกช่อเลย 5-6 ลูกนะคะเนี่ยค่ะ ออกมาทุกช่อเลย แล้วก็นี่อีกช่อหนึ่ง ช่วงนี้แดดแรงนะคะ โอ้ จุดบั้งไฟกัน อันนี้แดดแรงเราจะไว้ลูกเยอะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาใช้น้ำเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง นี่นะคะ แต่ละกิ่งนี่มีมากกว่า 5-6 ลูก แล้วก็มีทยอยออกมาใหม่เรื่อยๆค่ะ เนี่ย มีทุกกิ่งทุกซอกใบเลยนะคะ เนี่ย กำลังออกมาอีกเนี่ย ทุกซอกใบเลย นี่นะคะ กิ่งข้างล่างก็มีทุกซอกใบเลย อันนี้อีก ต้องตัดใจค่ะ อยากเก็บไว้แต่ว่าในวันที่เราไม่อยู่เนี่ยนะคะ เขาจะขาดน้ำแล้วเขาก็จะเหี่ยวตายทั้งต้นแม่แล้วก็ลูกเลยนะคะ ต้องตัดใจเด็ดทิ้งเลย นี่นะคะ มีทุกกิ่งเลยอะ่ะ เอาไว้แค่ลูกที่โตแล้ว เราจะเก็บไว้ชิมแค่กิ่งละ2ลูกพอนะคะ ตัดใจเด็ดทิ้งนะคะ เล็กๆนี่ก็ต้องเอาออกไปก่อนนะคะ เขามียางด้วยนะคะ บางคนอาจจะแพ้ยางอาจจะคันนะคะ นี่นะคะ โอ้ย นะคะ ต้องเด็ดทิ้งนะคะ อันนี้ก็มีแล้วค่ะ นี่นะคะ เด็ดทิ้งไป เล็กๆนี่ก็เด็ดทิ้งไป อันนี้กิ่งนี้ไว้สัก2ลูกนะคะพอ เอาไว้ชิมนี่นะคะ อันนี้ก็ต้องทิ้งนะคะ นี่นะคะ ที่เด็ดออกมาแล้วทั้งหมดนับได้ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่รวมกันนับได้ 31 ลูกนะคะ ที่เด็ดออกมาแล้ว แล้วก็เหลืออยู่บนต้นอีกนับได้ 15 ลูกนะคะ กิ่งละ 2 ลูก 3 ลูก รวมแล้ว 15 ลูกนะคะที่มีอยู่บนต้น